สวัสดีครับ ยอดนำชัย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างช่วยบอกความรู้สึกแรกหลังจากที่เราชนะลงมาหน่อยครับ
เหนื่อยมากไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เหนื่อยมากแล้วกดดันมากครับ ไม่คิดว่าจะสู้พี่เขาได้ครับ
หึ
ซ้อมมาจากค่ายไม่ได้วางแผนอะไรมาเลยครับวางแผนมาแค่ลูกพี่ผมยังหาทางให้ผมมาแก้ทางไม่ถูกเลยครับ
เอ้าทำไมครับ
ลูกพี่ผมบอกว่าเขาชกยากครับ เขาเป็นมวยที่เร็ว
อ๋อ
พี่ผมแค่เอากำลังมาให้อย่างเดียว ห้ามหมดอย่างเดียวครับ
ก็คือเตรียมเตรียมสภาพร่างกายให้ดีอย่างเดียว
ใช่ครับเอาร่างกายมาสู้อย่างเดียวไฟต์นี้ครับ
แล้วพอชกไปแล้วเป็นไงครับ
ไปแล้วเราก็แก้เกมบนเวทีเองครับ
เอางี้ยกแรกเราโดนนับก่อน
ครับ
ตอนที่เราโดนนับก่อนความรู้สึกเราเป็นไงครับ
ไม่รู้สึกตัวเลยตอนลงไปครับ ยังไม่รู้เลยว่าโดนอะไร
อือ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนอะไร
ครับ
แต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมา
ครับผม
ลุกมานี่เพราะเรารู้สึกตัวลุกหรือว่ามันลุกเพราะ
รู้สึก
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณครับมันล้มก็คิดว่าล้มไปเฉยๆครับแต่กรรมการเขานับครับ
อ๋อก็คือเห็นกรรมการนับแล้วอ๋อก็เลยนับแล้วหลังจากนั้นพอรู้ว่าตัวมันมันเป็นดาวแล้วมันนับแล้วเราเรายังไงต่อ
ครับผม ต้องเอาคืน เอาถ้าถ้าเอานับเอาคืนพี่เขาไม่ได้ก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมครับ ยังดีโชคเข้าข้างครับมาต่อยพี่เขานับได้ครับ
จังหวะต่อยนับเป็นไงครับ
ก็ดีใจครับแต่พี่เขาแข็งมากเขาลุกขึ้นได้ตลอด เขาลุกขึ้นมาเขายังยิ้มได้อยู่เลย
ยังยิ้มเลย
ครับ
ยิ้มขู่เลยเนี่ย
ครับ
พอเขายิ้มขู่คุณรู้สึกยังไง
ก็ผมก็คิดในใจทำไมพี่เราแข็งขนาดนี้ถ้าต่อยโดนเต็มๆหลายหมัดพี่เขาก็ยิ้มให้ผม เหมือนเขาไม่เจ็บเลยครับ
โอเคหลังจากหมดยกแรกมันทางทางมุมว่าไงบ้างครับ
ผมก็บอกว่าให้พยายามอย่าหลวมมากกว่านี้ครับเพราะพี่เขาแน่น พี่เขาแม่นครับ ผมก็ป้องกันมาดีมาแต่มันพลาดแต่พี่เขาเขาแม่นกว่า พี่เขาแม่น
แต่จริงๆเท่าที่พี่ดูมานะเราก็เป็นนักมวยคนที่ออกอาวุธค่อนข้างที่จะจะแม่นเหมือนกัน
ครับ
เออในไฟล์นี้มันมันเขาแม่นกว่าเราอ่ะ
ผมก็ไฟต์นี้ผมก็เตรียมหมัดมาครับ ไฟต์นี้ผมถ้าผมโดนก็ผมก็ร่วงครับ พี่เขาโดนพี่เขาก็ร่วงครับเพราะว่าคิดมาเตรียมมาแค่นี้ครับ เตรียมมาร่างกายกับหมัดเนี่ยแหละที่ผมเตรียมมา
ยกที่สองเรารู้สึกเราจะได้นับ
ครับ
จังหวะได้นับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้นับผมดีใจมากแล้วผมคิดว่าพี่เขาไม่รู้ครับลุกขึ้นมาก็ยังยิ้มให้ผมอีกครับ
ฮะก็ยังยิ้มอยู่
ยิ้มครับผม เขาก็เดินขู่ยิ้มให้ผมขู่ผมก็ฝืนเอาฝืนอยู่ให้ได้ครับฝืนก็เราได้นับรอบที่สองแล้วเราก็กัดฟันสู้ครับว่าอย่าลงอีก ฝืนสู้มาจนครบยกสามแล้ว
คุณรู้ไหมครับว่าก่อนคุณขึ้นชกเนี่ยคุณไปลองเขา
รู้ครับ ผมอ่านคอมเมนต์แต่ผมไม่ได้คิดอะไรผมแค่อ่านเฉยๆเขาพี่ทับทิมทองอย่างเดียวครับ
อืม อืม
เพราะชื่อต่อยห้ายกชื่อผมไม่ทันพี่เขาเลยครับ แต่นี่เป็นวันลุมพินีครับ
อืมมาถึงต่อยกันได้นะ
ใช่ครับ แต่ถ้าห้ายกผมคนละเบอร์พี่เขาเลยครับ
โอ้
พี่เขาอยู่ชั้นบนผมยังเริ่มใหม่อยู่เลยครับ
เฮ้ยเหมือนเหมือนคุณจะบอกว่าเหมือนเหมือนคุณเคยบอกว่าเหมือนประมาณว่าตอนที่คุณเข้ามาในเมืองกรุงครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เข้ามาต่อยในกรุงเทพครั้งแรกเนี่ย
พี่เขายังต่อยคู่เอกครับ
ต่อยคู่เอกแล้วตอนนั้นเป็นแชมป์
ครับผม
เป็นแชมป์อะไรยัง
นั้นผม ผมก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นแชมป์ยังแต่แต่รู้ว่าพี่เขาผมตามพี่เขาตั้งแต่เขาต่อยช่องเจ็ดบ้างอะไรบ้างครับดูเขาประจำครับพี่คนนี้เขาเป็นมวยฝีมือครับ
ไม่แน่ใจ อืม อืมอืม
เป็นมวยที่ผมอยากต่อยเหมือนเขาเลยครับ
อืม
ผมเลียนแบบพี่เขามาตลอดตอนผมต่อยห้ายกครับ
คุณคุณพูดได้เต็มเต็มปากเต็มคำเลยครับว่าเขาเป็น
ไอดอลผมครับ
เขาเป็นไอดอลเลย
ครับผม
แล้ววันนี้เป็นไงครับพอเราชนะ
ไฟที่แล้วพี่เขาถามอยู่ครับมีพี่เขาถามอยากเจอทับทิมทองไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกผมยังไม่ทันพี่เขาครับ
อืม
ผมก็บอกพี่เขาไปว่าผมยังไม่ทันแต่ ซ้อมได้ไม่ถึงเดือนเอารายการออกมาแล้วครับ
อืม อืม
แล้วก็ผมก็อยากลองวัดกับพี่เขาสักครั้งครับ
อืม
แพ้ก็ไม่ได้เสียหายชนะก็ได้ขึ้น เท่าหนึ่งเลยครับ
อืม เราชนะไอดอลแล้วก็เราได้เหมือนขึ้นลิฟต์แล้วเป็นไง
ใช่ครับผมดีใจมากครับตอนนี้ผมตอนนี้ผมพร้อมเจอทุกคนนะร้อยสิบสี่ผมพร้อมเจอหมดครับ
ก็คือมั่นใจเลยพร้อมเจอ
ครับผมผ่านพี่เขาได้แล้วผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่กลัวใครแล้วครับ
จริงๆไฟต์นี้มันมันเป็นไฟต์ที่ค่อนข้างจะบอกอะไรเราได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ปกติคุณต่อยเนี่ยคุณจะต่อยเขาก่อนไง
ใช่ครับ
คือเขาจะเขาจะหล่นหล่นเขาจะจบก่อนแต่ไฟต์นี้มันแสดงให้เห็นว่าคุณคุณก็โดนเขาโดนก่อนบ้าง
มี ครับ
อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองบ้างแล้วคุณก็สามารถพลิกกลับมาได้
มีแต่คนบอกว่าผมไม่เคยโดนครับก็ใช่ครับผมไม่เคยโดนก็จริงครับอันนี้เป็นไฟต์แรกเลยที่ผมโดนหนักสุดครับ
หนักที่สุดในชีวิต
ตั้งแต่ต่อยมวยมาตั้งแต่เก้าขวบครับไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกที่ผมโดนหนัก
โหนี่ว่าหนักที่สุดตั้งแต่เคยชกมามันหนักถึงขนาดไหนครับมีจังบางจังหวะที่เราคิดว่าพอเถอะอะไรอย่างนี้มีไหม
ใช่ครับ ต่อยมวยมาสิบปีเพิ่งโดนหนักครั้งที่สอง
อ๋อเหรอ
ครับผม
ครั้งแรกนี่ตอนไหน
ครั้งแรกตอนต่อยไฟเทคไฟท์ครับ
อ๋อเหรอ
ตอนกลับมาต่อยแรกๆครับ
โอ
แล้วก็ไฟต์นี้เป็นพี่เขาเนี่ยแต่พี่เขาเจ็บสุดเจ็บตัวสุดแล้วไฟต์นี้
้ อืมคุณเคยโดนน็อกไหม
ไม่เคยโดนน็อกครับ
ไม่เคยโดนน็อก นี่คุณคุณเมื่อกี้คุณคุณพูดว่าคุณคุณกลับมาต่อยในรายการแฟร์แท็กแสดงว่ามันมีบางช่วงบางเวลาที่คุณ
ผมหยุดไปสามปีครับอันนี้เพิ่งกลับมาต่อยได้ ปีกับอีกสองเดือนครับ
ไปยืนสองเดือน โอ้ต่อยกับต่อย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไฟต์ครับไม่แพ้ใครเลยครับ
ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
น็อกเอาท์เท่าไหร่
ชนะคะแนนทั้งหมดสี่ครับที่เหลือ
ชนะสี่น็อกห้าเนาะใช่ป่ะเอ้ยไม่ไม่
ทั้งหมดสิบเอ็ดไฟต์ชนะคะแนนสี่ครับ
เอ้ยสิบเอ็ดโทษทีโทษทีเจ็ดใช่ไหมเออเจ็ดไฟต์เจ็ดไฟต์
ครับผม
คุณสุดยอดแล้วเอ่อมีอะไรตั้งความหวังเกี่ยวกับวันลุมพินีบ้างครับ
ผมก็อยากได้สัญญาวันใหญ่เหมือนพี่นักรบครับ
อือฮึ
พี่นักรบเขาก็สอนผมมาบอกให้ผมตั้งใจต่อย
อือฮึ
เขารอเชียร์ผมอยู่ครับผมอยากเป็นเหมือนเขาครับ พี่นักรบเขา มีมานะครับอดทนผมก็อยากทำเหมือนเขาเพื่อผมจะได้ไปวันใหญ่เหมือนพี่เขาบ้างครับ
ครับ คุณพึ่งจะบอกว่าคุณพึ่งก็คงไม่ได้คุณมีครอบครัวยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วนี่อาจจะเป็น มีมีลูกยัง
มีลูกครับ
มีลูกกี่คนครับ
คนคนเดียวครับ
ครับนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแบบที่ทำให้ จากที่หยุดไปสามเดือนไอ้สามปีไม่ใช่สามเดือนสามปี
ถ้า หยุดไปสามปีพ่อขอร้องไห้แล้วร้องไห้อีกผมก็บอกพ่อผมไม่กลับมาแล้ว
อือฮึ
ไม่คิดจะกลับมาแล้วแล้วมันมีลูกชายแล้วพ่อเขา เขาคิดมากเรื่องผมด้วยครับเขาป่วยเดี๋ยวเขาป่วย
อือฮึ
อันนี้ก็เลย กลับมาให้เขาครับตอนนี้กลับมาให้เขาผมตั้งใจซ้อม ไม่ออกลู่นอกลู่นอกทางพ่อเขาพ่อผมก็ดีขึ้นครับจากที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนตอนนี้แบบนานๆกว่าจะเข้าทีหนึ่งแข็งแรงเลี้ยงหลานได้ปกติครับ
อืม ก็คือกลับมานี่เพราะว่าเรื่องของพ่อเลย
ครับผม
เรื่องครอบครัวเลย
ครับ
โอ้
กลับมาตั้งใจให้เขาครับ
ครับ ก็
เพราะพ่อผมเป็นหลายโรคครับ
หึ
หลายโรคเจ็ดแปดโรคครับพ่อผม
มันเยอะมากเลยนะ
ครับผมเขาเดี๋ยวเขาคิดมากเรื่องผมบ้างเขาก็ น็อกเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เอาเหรอ
ตอนผมดื้อๆครับเขาคิดมากเรื่องผมไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงครับเขาก็ไปโรงพยาบาล
อืมอืม
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยอันนี้ผมกลับมาต่อยวันลุมพินีเอาโบนัสให้เขาได้ อันนี้กว่าเขาก็หายป่วยโรคที่มีเยอะๆก็เริ่มหายเริ่มหาย
อืมเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
ครับ ได้ไปรักษาโรงพยาบาลดีๆครับ
อืม สุดท้ายนี้ครับ จะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆที่ รอเชียร์คุณอยู่ครับ
ผมขอบขอบคุณมากครับที่เชียร์ผมมาตลอดครับ
ครับ
ขอบคุณที่ ยังมองว่าผมยังผ่านพี่เขาได้ขอบคุณที่คนที่มาเชียร์จากพัทยามาเชียร์
ครับ
ผมเอาชัยชนะกลับพัทยาได้แล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอให้คุณพ่อหายไวๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ